ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ครับ เตือนผู้บริโภคคนไทย ปกป้องตัวเองเรื่อง สารพิษจากฟอร์มาลินนะครับ เปิดสมการทำลายรสชาติอาหารไทย นี่เป็นเหตุเบื้องต้น พริกขี้หนูสด หัวหอมสด กระเทียมสด ผักชีผักขึ้นช่ายและผักอื่นๆ แช่ฟอร์มาลิน เพื่อให้ดูสดไม่เหี่ยว ขายได้นาน เขาทำมาเป้าหมายคือดูสดไม่เหี่ยว ขนทางขายระยะไกลๆได้ ขนส่งไกลๆได้นะครับ แม่ค้าแม่ขายผู้ผลิตไปแปรรูปทำพริกแกง ทำน้ำจิ้มต่างๆ ต้มยำต่างๆ ยำต่างๆ ไม่อร่อยแล้วครับ เหตุผล ฟอร์มาลิน หลังจากแช่ สตาร์ฟหมดเลยครับ สตาร์ฟพริกขี้หนู สตาร์ฟหัวหอมสด สตาร์ฟกระเทียม สตาร์ฟผักต่างๆนะครับ เป็นของที่ถูกสตาร์ฟรสชาติหายไป กลิ่นหายไป อย่างน้อยคือ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเอามาปรุงเป็นอาหารนะครับ พริกแกงเอาไปผัดต่างๆ จะไม่ได้กลิ่นพริก จะไม่ได้ความเผ็ดที่อร่อยนะครับ น้ำจิ้มต่างๆก็เหมือนกัน ต้มยำต่างๆก็เหมือนกันนะครับ กลิ่นพริก เอกลักษณ์ของพริก ความเผ็ดของพริกหายไปนะครับ ยำต่างๆก็เหมือนกันนะครับ มันเลยไม่อร่อยแล้วครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นครับ แถมมะเร็งทางเดินอาหารให้ทั่วๆเลยครับ ใครที่บริโภคโดยไม่ระมาระมัดระวังนะครับ เตือนนะครับ เปิดสมการทำลายรสชาติอาหารไทย ต่างชาติมาชิมก็มีปัญหาว่ารสชาติไม่ดั้งเดิม เราเองไปนั่งทานตามร้านต่างๆที่เคยอร่อย ก็มีปัญหาไม่อร่อยแล้วครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นร้านค้าต่างๆต้องคัดพริกขี้หนูสด หัวหอมสด กระเทียมสด ผักชีต่างๆนะครับ ทดสอบโดยการชิมสดๆดูนะครับ ว่ากลิ่นมีอยู่ไหม สิ่งต่างๆนะครับ หัวหอมกลิ่นฉุนมีไหม กระเทียมกลิ่นฉุนมีไหมนะครับ ผักต่างๆมีรสชาติคงที่เหมือนเดิมอยู่ไหม ถ้ามีแปลว่าไม่ได้แช่ฟอร์มาลินมาเอามาใช้ปรุงเป็นอาหาร ธุรกิจของคุณจะเดินหน้าต่อไปอย่างราบรื่นและเจริญนะครับ แต่ถ้าไม่เลือกหยิบหยิบหยิบในตลาดมาทำนี่แหละครับ คือสมการทำลายรสชาติอาหารไทยนะครับ เตือนเพื่อทราบ เผื่อบางคนไม่ทราบ แค่นี้นะครับ